โอเค สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับกะแต่วอีกแล้วเนาะ หลังจากหายหน้าหายตาไปนาน <laughs> วันนี้กะแต่วมาพร้อมกับเกมใหม่นะ มันก็ไม่ใช่ว่าเกมใหม่ซะทีเดียวหรอก แต่ว่าเราเล่นโลมาบ่อยแล้ว กลัวว่าคนอื่นจะเบื่อนะคะ กลัวว่าเพื่อนๆจะเบื่อ โอ้โห แล้วมาโบนัสแตกเลยนะคะ โอ้โห 1,300 นะคะ โอ้โห เริ่มมาโบนัสแตกเลยค่ะ <laughs> สุดยอดเลย เปลี่ยนเกมใหม่ก็ใช่ว่าเราจะไม่โบนัสแตกเหมือนกับโรมานะคะ <laughs> เพียงแต่ว่าโรมามันเล่นง่ายกว่านิดหน่อยนะคะ เพราะว่า ลายของโรมามันน้อยเนาะ
Okay.
อัตราที่จะแตกบ่อยก็ค่อนข้างที่จะเยอะกว่า แต่ก็ใช่ว่าเกมอื่นจะแตกไม่บ่อยนะคะ อย่างเริ่มต้นมานี่ก็แตกไป 1,300 แล้วตอนนี้มา 2,000 แล้วค่ะ ลายมีทั้งหมด 25 นะคะ เกมไม่ได้เล่นยากเลยค่ะ ไม่ต้องกลัว ยังไง กะแต่วก็ไม่มั่นใจว่าจะเรียกแต่ละอย่างว่ายังไงดีนะคะ <laughs> ก็ขอเรียกตามหน้างานแล้วกันเนาะ พวกคัมภีร์หัวสิงโตอะไรประมาณนั้นนะคะ ยังได้เรื่อยๆอยู่นะคะ ยังไม่ขาดทุน <laughs> หลักพันแล้วเราไม่ถือว่าขาดทุนแน่นอน โอ้โห โบนัส เกือบนะคะ เกือบโบนัสเมื่อกี้ วันนี้กะแต่วขอตั้งทุนไว้ ไม่ใช่สิ กะแต่วขอตั้งเป้าหมายไว้สักประมาณ 3,000 แล้วกันนะคะ เรื่อยๆ เพราะว่าเบ็ดเราน้อยนะคะ เราจะไม่เพิ่มเบ็ด เหมือนเล่นให้เป็นตัวอย่างว่าเบ็ดเราน้อยก็ใช่ว่าเราจะแตกไม่ถึงหลักพัน อู้ โบนัสมาพอดี เดี๋ยวกะแต่วขอรับโบนัสสักแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันนานเนาะ ขอตัดตรงนี้ออกไปก็แล้วกัน โอเค กลับมาแล้วนะคะ <laughs> นานจริงๆนะ ถ้าเกิดเมื่อกี้เอาลง อ่ะ เราเปลี่ยนมาเป็นออโต้กันบ้างนะคะ จะได้รวดเร็วเร้าใจกันหน่อยนะ ได้เหรียญมานิดนึง คัมภีร์ เรียบร้อย น้องไก่ <laughs> กะแต่วจะไม่ขอเพิ่มเบ็ดกันแล้วกันนะคะ จะเบ็ดประมาณ 25 บาทอย่างนี้ต่อไปเนาะ ให้ เหมือนเป็น example นะคะ เหมือนเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆเห็นว่า เนี่ย เบ็ดเราน้อย ทุนเราน้อย ทำไมเราจะแตกหลายพัน หรือว่าอาจจะแตกเป็นหลักหมื่นเหมือนกับคนอื่นไม่ได้นะคะ โอ้โห เห็นไหม <laughs> เห็นไหมคะทุกคน เรียบร้อยนะคะ เบ็ด 25 บาทก็ใช่ว่าเราจะแตกเยอะแตกหนักไม่ได้นะคะ จริงๆตอนนี้ก็แต่ว่าได้กำไรมาเท่าตัวอยู่แล้วนะ เรียบร้อยประทัด มาอีก โอ้โห จริงๆก็แตกเยอะนะ แตกบ่อยพอๆกันกับเกมโรม่าเลยนะคะ ก็แต่ลองเปลี่ยนเกมดูบ้าง เปลี่ยนเกมเปลี่ยนบรรยากาศนะ อะไรที่มันเป็นแบบเดิมๆ ท่าเดิมๆอย่างเงี้ย โอ้ไม่ใช่ <laughs> อะไรที่มันท่าเดิมอย่างเดิมไปมันก็น่าเบื่อนะคะ เราต้องเปลี่ยนรูปแบบใหม่บ้าง แตกนอกแตกในต่างที่กันบ้าง <laughs> นะ ก็ยังเร้าใจกันอยู่นะคะ ก็ยังแตกบ่อยอยู่นะ จะว่าไปกระแตก็แตกเก่งเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อ่ะล้อเล่น โห อ่างเปามาเต็มๆนะคะ โห ไม่ขยับเลย เบ็ดน้อยก็ต้องเข้าใจนะคะ <laughs> เราลองเล่นเป็นตัวอย่างบ้าง เบ็ด 25 บาท ตามจริงแล้วเวลาเราได้กำไรเราจะต้องเพิ่มเบ็ดนะคะ แต่วันนี้เราลองเล่นมาแบบไม่เพิ่มเบ็ดกันบ้าง โอ้ เรียบร้อยนะคะ โบนัสแตกอีกแล้ว 444 บาทนะคะ มาอีกแล้ว เขาแตกเก่งจริงๆ <laughs> ก่อนจะเล่นก็แต่ว่าเหมือนเดิมนะคะ ก็แต่ว่าดูสูตรเหมือนเดิม สูตรวันนี้ ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่เหมือนกัน แต่ว่าสูงนะคะ <laughs> เป็นคนที่แบบเวลาดูสูตรจะ ถ้าเห็นแถบเขียวๆขึ้นเนี่ย เราเล่นทันที ถ้า มันสีเหลืองหน่อยมันจะสุ่มเสี่ยงนะคะ ก็จะดูแถบสีไม่ค่อยดูตัวเลขเปอร์เซ็นต์ที่แบบแม่นๆนะคะ โอ้โห อย่าบอกนะว่า เรียบร้อยค่ะ <laughs> ได้ฟรีสปินเรียบร้อย ใช่ไหม โอ้ฟรีสปิน10ครั้งนะคะ เกมแรก <laughs> เปลี่ยนเกมใหม่ครั้งแรกได้ฟรีสปินเลยนะคะ โหสุดยอดมากสูตร เขาสุดยอดจริงๆ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถ แอดไลน์ไปได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะกะแต่วทิ้งลิงก์ของกะแต่วเอาไว้นะคะ เพียงแค่เพื่อนๆ คอมเมนต์ คลิปนี้ว่าขอรับสูตรฟรีจากกะแต่วนะคะแล้วก็แคปหน้าจอส่งมาที่ไลน์ด้านล่างนะคะ ก็รับสูตรฟรีไปได้เลยค่ะแต่ว่าขอสงวนสิทธิ์ไว้เฉพาะคนที่เป็นสมาชิกแล้วนะคะเผื่อบางคนจะทำตามกติกาแล้วไม่ได้สมัครสมาชิกก็อย่าลืมสมัครสมาชิกก่อนนะคะตอนนี้ก็ยัง แตกมาเรื่อยๆ น่าจะหลักพัน <laughs> หลักพันแล้วนะคะเรียบร้อย 1,019 บาทตอนนี้โอ้โห 1,200 แล้ว เท่าไหร่ 1,300 มาอีก <laughs> ฟรีสปิน10ครั้งเขาเอากะคุ้มจริงๆได้มา 1,500 นะคะ 1,517 บาทโอ้โห เปลี่ยนเกมใหม่ก็ใช่ว่าเราจะไม่แตกเยอะแตกหนักแตกนอกแตกในนะคะ ทั้งแตกนอกแตกในวันนี้กะแต่วคุ้มมากสำหรับคลิปนี้นะคะตอนที่ 3,000 แล้วนะคะเป้าหมายเรียบร้อย อย่าลืมนะคะหากเพื่อนๆคนไหนสนใจสูตรฟรีจากกะแต่วนะคะ ก็คอมเมนต์แล้วก็แคปหน้าจอนะคะ จากนั้นส่งมาที่ไลน์ของกะแต่วได้เลยนะคะ ก็ยังได้มาเรื่อยๆนะ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้ากะแต่วอาจจะ มีกิจกรรมมาแจกนะคะ เป็นกิจกรรมแจกเครดิตฟรีนะคะเราดูก่อนว่าจะแจกกี่ท่านดี <laughs> โหแตกหนักมาก100 บาทขนาดเราไม่ได้เพิ่มเบ็ดนะคะ เสียดายเหมือนกันถ้าเกิดกะแต่วเพิ่มเบ็ดนี่อาจจะแตกหลักหมื่นได้นะคะเมื่อกี้ ก็ไม่เป็นไรนะคะสนุกสนานกันไปโอเค โอเค อย่าลืมรอติดตามกิจกรรมจากคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้กะแต่วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ